สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พามาเที่ยวนะครับ อยู่ที่เขาใหญ่นะครับ พี่น้อง ของพ่อพรนะครับ เขาใหญ่นะครับ พี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศการเลี้ยงควายนะครับมื้อนี้พ่อพรบ่อยู่นะครับ พี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศการเลี้ยงนะครับ ติดเขานะครับพี่น้องนี่บรรยากาศดีดีนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิพาไปเบิ่งบรรยากาศควายเลี้ยมหญ้านะครับ พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับบ่าวม็อบตามมาเบิ่งควายพ่อพันธุ์นะครับ เจ้าอ้นนะครับ เป็นลูกเงินอุทัยนะครับเพราะว่าบ่าวม็อบได้ทับไว้ตัวหนึ่งนะครับ ได้ลูกเป็นลูกชายเขานะครับ อยู่ที่คอกของบ่าวม็อบนะครับจะตามไปเบิ่งกันนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ พี่น้อง พามาเบิ่งตัวผู้ก่อนนะครับพี่น้องนี่เจ้าอ้นนะครับ เป็นลูกของเจ้าเงินอุทัยนะครับ โอ้บรรยากาศดีดีนะครับ พี่น้อง ทางพุ่นฝนตกนะครับ พี่น้องหลังบ้านแล้วพุ่นฝนตกนะครับ เดี๋ยวนับก่อนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหกตัวนะครับ พี่น้อง นี่คือพ่อพันธุ์นะครับ เจ้าอ้นนะครับ เป็นควายออกจากหมอโอนะครับ พี่น้องหมอ โอเจ้ายิ่งใหญ่นะครับ เป็นลูกของเงินอุทัยนะครับ พี่น้อง นี่เป็นพ่อของเจ้าขนุนของบ่าวม็อบนะครับ โอ้ สูงอาจจะร้อยหกสิบได้นะครับ พี่น้องบวกลบนิดหน่อยนะครับ แข้งขาสวยเลยนะพี่น้อง นี่นะครับ ควายปล่อยธรรมชาตินะพี่น้อง ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ อากาศดีนะพี่น้อง บ่ ร้อนนะครับลมเย็นโอ้สำบาย เลี้ยงควายเทิงเขานะครับเนี่ย โอ้งามนะครับพี่น้องเนี่ยมาเห็นตัวจริงก็ถือว่า ใหญ่นะครับพี่น้อง ผู้ใด อยากได้เจ้าขนุนบ่าวม็อบก็ติดต่อบ่าวม็อบมาได้นะครับ พี่น้องควายงามหลักหมื่นนะครับ นี่พ่อพันธุ์นะครับ แม่เขาก็ เป็นลูกของดาวซีพีนะครับ สูงร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดนะครับ แม่กุหลาบนะครับ อยู่คอกบ่าวม็อบนะครับ อ่ะ หวงนะครับพี่น้องกินหญ้า อ่ะอ่ะ เดี๋ยวนะ หาใหม่ หวงแดงนะพี่น้องมีตัวหนึ่งคือจังที่เป็นสัตว์นะครับ โอ้บรรยากาศดีดีนะพี่น้อง เมียกุหลาบนะครับเป็นลูกสาวดาวซีพีนะครับ บ่าวม็อบ เปิดไว้หกหมื่นห้านะพี่น้องแบ่งกันไปพัฒนาผู้ใดเอาไปคุ้มฝูงนะครับ นี่คือพอของเขานะครับเป็นลูกเงินอุทัยนะครับ มีสายทั้งคู่นะครับแต่ว่าราคาก็ ซำแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ ควายเลี้ยงธรรมชาติ พาไปเบิ่งแม่พันธุ์มีควายดอนอยู่ตัวหนึ่ง แม่กับมีแต่แม่ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวนี้ก็โอ้ท้องใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง เพศเริ่มบวมแล้วนะครับนมเริ่ม ตั้งเริ่มซี่แล้วนะครับ ท้องบักใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง น่าจะบ่เกิน สองอาทิตย์น่าจะออกนะพี่น้อง ตัวนี้ท้องพ่อไหนเนี่ย รู้รู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
อ๋อ ท้องใหญ่แล้วนะครับ โอ้ตัวนี้ตัวแม่นะพี่น้อง สวยเลยนะครับ หน่วยการดีเลยนะครับพี่น้อง โอ้อากาศดีเนาะ
อากาศดีอากาศดี
เลี้ยงแบบนี้สำบายเลยนะพี่น้อง นี่นะครับ โอ้สะอ่อนนะพี่น้อง บรรยากาศการเลี้ยงนะครับ นี่นะพี่น้อง โอ้ย หาใดบ่มีอีกแล้วนะครับ บรรยากาศการเลี้ยงควายแบบนี้นะพี่น้อง สะออน มีแต่แม่ใหญ่ๆนะครับ พอพอแล้วก็คัดมาคือกันนะครับพี่น้อง บนแข้งขานะครับบรรยากาศ นี่นะครับ เป็นหญ้าลูซี่นะครับพี่น้องแล้วก็หญ้าเกิดเองโดยธรรมชาตินะครับ โอ้ตัวนี้ หนาใหญ่ดีนะครับ แบบนี้บ่ได้เอื้นผอมนะพี่น้องควายปล่อยธรรมชาตินะครับ ถือว่าโอเคนะครับ โอ้บรรยากาศ มีแม่อยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะครับพี่น้องแม่ใหญ่ๆนะครับ นี่นะพี่น้อง สวยงามเลยนะครับเนี่ย หญ้าเหียนๆจังซี่เล่มดีนะครับ ควายนี่เล่มนี่มักหญ้าเหียนๆนะพี่น้อง หญ้าเหี่ยวก็ กัดยางกัดยางนะครับ แต่หญ้าเหียนจังซี่เนี่ยโอ้มักหลายนะพี่น้อง โอ้ตัวนี้ลูกงามเลยนะครับบ่รู้สายใด แต่น่าจะพอดีนะครับพี่น้องพอดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพอพ่อเราคัดมากนะพี่น้อง กระเบื้องบรรยากาศนะพี่น้องการเล่ม โอ้มักอีหลีนะเบื้องบ้านนะพี่น้อง นะนะครับ โอ้ฝนลิ้นนะพี่น้องฝนไล่มาแล้ว บายบาย นี่นะครับ ตัวนี้ก็ ของใหญ่เลยนะพี่น้อง ฝนไล่มาแล้วนะพี่น้อง โอ้หน่วยการดีนะครับนี่ ไว้หน่อยตัวนี้นะครับ นู่นนะครับพี่น้องติดเขาไงนะครับ โอ้ นี่ นางนางนะครับพี่น้อง ควายงามนะครับพี่น้องควายงามเงินแสนเงินล้านเพิ่นนะครับ สะออนนะพี่น้อง ฝนตก โอ้ผมให้เบิ่งแม่นี่นะพี่น้อง ใหญ่คักนะครับนี่อ่างบักคักเลย อ่างใหญ่นะครับ เออ อ่า ควายเงินล้านนะครับพี่น้องเนี่ย ล้านกว่านะครับตัวเนี้ย ใหญ่นะครับตัวจริงใหญ่ แข้งขาบอกใหญ่นะครับแล้ว ในกล่องมัน น้อยนะครับพี่น้อง โอ้ใหญ่นะครับ แล้วเลี้ยงธรรมชาตินะครับพี่น้องก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ว่าตะกี้ตัวใหญ่นะครับตอนซื้อมา แล้วมาเลี้ยงปล่อยธรรมชาติจังซี่นะครับ อู้สะออนนะพี่น้องฝนมาละ นี่นะครับ มีแต่แม่อ่างใหญ่ๆนะครับ โอ้ท้องโยดแล้วตัวนี้ก็ได้ ท้องโยดใหญ่แล้วนะครับ นุ่ม กลางแล้วนะครับนี่น่าจะใกล้แล้ว น่าจะบ่เกินสองอาทิตย์นะครับพี่น้อง
แล้วลูกตัวใหญ่ ใช่ ตังค์ไม่พอก็เลยเอากลับมาแล้ว แม่มันก็
นี่นะพี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาอีกนะครับพี่น้อง ที่เหมาะขนาดแล้วนะ อากาศดีครับ ที่แพงไหมแถวเนี้ย
ก็ น่าจะอยู่ประมาณที่ ไม่เกินสี่แสน
ไร่หนึ่งอะนะอ๋อ เบาๆ <laughs>
ไม่เกินสี่แสน น่าจะ ไม่ใช่สี่แสนก็นั่นนะ บ้านเฮากำลังสี่แสน หมอบ
แมน
บ้านเฮากำลังสี่แสนเลย
แมน
ในที่แสนมีภูเขา มีแต่คนมาซื้อแล้วรอบนี้เขามาซื้อหมดเลย
อ๋อ บ่ต้องห่วงนะพี่น้องมัน ติดเขานะครับเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเฮ็ด ธุรกิจนะครับเปิดกิจการได้ เบิ่งเลี้ยงควายนะครับพี่น้องโอ้ ไปนะครับพี่น้องฝนตกแล้ว ลัดมาสู่ทางแล้วนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรนะครับช่องการติดต่อนะครับของพ่อพรเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ สวัสดีครับ